จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นวันที่หนึ่งตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ให้กำลังใจกับช่องน้องซอล ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะ ของหุ้นไทยเย็นวันที่สามสิบกันยาจ้ะ ว่าที่เราให้ไปออกตัวใดแน่จ้ะ จากที่เราให้ไปก็คือฟันห้า วิ่งรูดให้หกกับห้าจ้ะ ผลที่ออกมาบนออกห้าหกแปด ล่างออกสามศูนย์จ้ะ เท่ากับเข่าบนเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัวฟันวิ่งรูดจ้ะก็ออกห้าหกแปดเนาะจ้ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันมาเนาะสำหรับหุ้นไทยเย็นวันที่สามสิบกันยาจ้ะ เฮากับเบิ่งผลกันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นไทยเย็น วันที่หนึ่งตุลาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดแน่จ้ะ สำหรับแนวทางวันที่หนึ่งตุลาเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นหนึ่ง กับเด่นสองจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งลูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งลูดก็ให้สองกับหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นก็ให้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะ ตัวรองก็ให้ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แล้วก็สองศูนย์จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวจ้ะ ก็ให้แนวทางให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะสำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่หนึ่งตุลากันไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางเอาไปเสริมเนาะเพื่อเราจะได้เน้นหนักเน้นเบาตรงกับตัวเลขที่เราคิดไว้จ้ะ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า